รอบสุดท้ายค่ะลูกสามสี่เอ้า อย่ามาแปดเปื้อน pollute contaminate adulterate ทุเรศนะเธอ spoil taint stain tarnish smear smudge sully begrime ซ้ำอีกทีลูกเนื่องจากนี้เป็นศัพท์ยากนิดนึง S A T เราใช้ไปสอบกับโปรแกรมอินเตอร์ได้อีกทีค่ะลูก smear smudge sully begrime และสุดท้ายประโยคสุดท้ายพูดพร้อมพี่ลูกสามสี่เอ้า corrupt defile defile foul corrupt defile ตัดกันมาที่พี่แนนเลยค่ะลูก ไหนเราได้ศัพท์แล้วโดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะลูก เงยหน้าสามสี่เอ้า อย่ามาแปดเปื้อน pollute contaminate adulterate ทุเรศนะเธอ spoil taint stain tarnish ศัพท์ไฮโซว่าอะไรลูก smear smudge sully begrime อีกทีได้ไหมลูกสามสี่ smudge sully begrime และอะไรคะลูก corrupt defile defile foul corrupt จำศัพท์ได้จริงค่ะ ทีนี้มันมีคำศัพท์ที่มีหลายความหมาย เช่นคำว่า content content เนี่ยมีสี่ความหมาย เพราะว่าสารบัญเนื้อหาปริมาตรและพอใจ จึงมาแต่งเป็นนิทานค่ะลูกพูดตามพี่ลูก ในสารบัญมีเนื้อหาเรื่องปริมาตรที่เราพอใจสามสี่ สรุป content มีสี่ความหมายว่าประการเงยหน้ากลับมาที่พี่เลยลูกนะคะ content สี่ความหมายเอาไปใช้พิชิต part ที่เป็น meaning recognition เข้าใจป่ะศัพท์คำหนึ่งมีหลายความหมายลูก content สามสี่เอ้า ในสารบัญมีเนื้อหาเรื่องปริมาตรที่เรา ไม่ดีเลยลูกในสารบัญมีเนื้อหาเรื่อง ที่เรา ในไอแผ่นนี้พี่แจกน้องวันนี้ค่ะลูกนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ น้องๆคะเพลงเนี่ย นะคะ มันมีเป็นเมดเล่ให้นะคะ แล้วก็มีเพลง predict ค่ะลูก สั้นๆค่ะลูก predict แปลว่าอะไรคะ ทำนาย น้องๆค่ะ ไหนลองมาทบทวนพร้อมกันสิ อะไรที่เป็นรากศัพท์แปลว่าก่อนค่ะลูก วงกลมคำว่า for ทุกคนคะเปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เนาะนะคะ for แปลว่าก่อน pro ก็แปลว่าก่อน anti ก็แปลว่าก่อน pre ก็แปลว่าก่อน เห็นก่อนล่วงหน้าทำนายไหมลูก ทำนาย บอกก่อนล่วงหน้าทำนายไหมลูกทำนาย shadow แปลว่าเงา เป็นเงารางๆก่อนล่วงหน้าทำนายไหมลูกทำนาย เตือนก่อนล่วงหน้าทำนายไหมลูก คำที่ ไฮโซเนาะ ใช้ได้ถึง S A T เด็กๆออกเสียงพร้อมกัน prophesy ไม่ดีเลยลูก prophesy คำต่อไป prognosticate และสุดท้ายรากศัพท์ dict แปลว่าพูดลูกนะพูดล่วงหน้า pre อะไร predict เคยฟังไหมลูกทำนอง We Will Rock You Music มาลองฟังดู ใช้สมองสองซีกพร้อมกันค่ะ เด็กๆค่ะมีสมาธินะ ร้องตามไปเลย Forecast foretell แปลว่า
ทำนาย
Foreshadow
and forewarn prophesy
Prognosticate
anticipate
Predict น้องคะวางปากกาเงยหน้าสบตาตรงๆพี่หนูได้ศัพท์แล้วที่หนูไม่รู้ตัวค่ะ อย่าดูโพย Forecast foretell แปลว่าอะไรนะ
ทำนาย
Foreshadow and forewarn Prophesy Prognosticate Anticipate Predict น้องๆคะอะไรคะลูกทวนศัพท์พร้อมกันหนูได้ไปแล้วด้วยหนูไม่รู้ตัวน้องแบบพี่คะพี่มันเร็วมากค่ะพี่หนูไม่รู้ตัวจะมันตอนไหนเรามีเวลาน้อยนะคะลูกนะพี่หมอกล้องสุดหล่อมารอแล้วอยากเจอพี่หมอกล้องไหมคะอย่าไปไหนนะคะลูกเดี๋ยวเดี๋ยวได้เจอค่ะครั้งสุดท้ายพร้อมกันลูกสามสี่เอ้า foresee forecast foretell แปลว่า Foreshadow and forewarn prophesy prognosticate anticipate ตัวสุดท้าย predict พี่มะตูมค่ะ
ขา
เราจะมาทำบรรยากาศเหมือนเชียร์กีฬาดีกว่า
เราจะ จำลองบรรยากาศแบบว่าการเชียร์ฟุตบอลเออนะให้น้องๆแบบว่าให้น้องๆแบบว่าเอามือตีตีขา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 สองที่ปั๊บปั๊บ
ทำปึ่งปึ่งโป๊ะ อย่างนี้เป็นไหม ปรบมือตีขา แล้วขึ้นมา ใครไม่ทำเอ็นไม่
ขอ ไม่ติด
ชีวิต
บัตรซบ
พ่อแม่
ไม่รัก
ครู
ไล่ออกโรงเรียน
เพื่อน
ไม่ครบ
แฟน
ทิ้ง
หมาที่บ้านก็
ตายอืมนะอ้าวลองทำดูลองทำดูอ่ะหนึ่งสองสามตีขาปั๊บปั๊บ
ไหนลองสิ ตึงโป๊ะ
เนื้อเออ
ตึงโป๊ะพอพี่
สูงสูง สูงสูง ใครไม่ทำนะพี่แช่งเลยนะอ่ะพร้อมพร้อมเออนะ
โอเคโอเครู้รู้ว่าลูกว่าทำได้นะคะ
โอเคโอเคประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
ทีนี้ต้องอะไรด้วยร้องด้วย
ร้องด้วยอ่ะพร้อม music มาเลยเออสูงสูงเออเออ
music มา See forecast foretell แปลว่า
ทำนาย
Foreshadow and forewarn prophesy prognosticate anticipate predict น่ารักมากอ่ะ เอ็นติดทุกคนแน่นอนที่มาติวแบรนด์ในวันนี้ทั้งผ่าน Ustream และห้องสด C four ใครตอบเสียงดังเท่าไหร่ให้คะแนนเพิ่มขึ้น
ทำนาย
เอ้า Foreshadow and forewarn Prophesy prognosticate anticipate ตัวสุดท้าย
Predict.
ปรบมือดังๆให้ตัวเองหน่อยค่ะ สุดยอด ศัพท์แค่นี้มันจะไปพออะไร มันต้องเป็นเมดเล่ น้องๆคะเรานะคะมีเป็นเมดเล่ให้น้อง วันนี้พี่ไหนให้ดูตัวอย่างเฉยๆเพราะว่าสอนไม่ทันจริงๆลูก แต่มันอยู่ วันนี้พี่จะให้login name กับ password ไป ให้น้องเนี่ยไปดูใน self ได้ค่ะ เด็กๆ คะดีไหม
We don't speak English, we just sing it.
ใคร ร้องขอให้เอ็นติด Oh baby Whoa yeah
Yeah, we don't speak English, we just sing it.
หนูเคยไปคาราโอเกะไหม ร้องโดยไม่เคยได้ยินมาก่อน แค่ร้องเป็นเพลงออกมาในแบบของเธอ แค่ร้องเป็นเพลงออกมาในแบบของเธอเด็กๆคะรวมคำเชื่อมและ phrasal verb ทั้งหมดค่ะเด็กๆพร้อมกันเอ้า เชื่อมความขัดแย้งมีอยู่หลายตัว เธอไม่จำเป็นต้องไปกลัว แค่ร้องไปมัวมัวใครดำน้ำขอให้เอ็นติดดำไปมัวมัวเดี๋ยวก็ได้เองเด็กๆพร้อมกันเอ้า Yet still, however, nevertheless, nonetheless, on the other hand แต่อย่างไรก็ตาม I care for him so bad, nonetheless I don't love that man. เอ้า Though, although, even though, even if, in spite of, despite, notwithstanding แม้ว่าทางทางที่ despite her beauty อ้าว she has no boyfriend อย่าหันมาทางพี่นะคะ แต่งมาจากเรื่องจริงของติวเตอร์ On the contrary, in contrast, conversely คือในทางกลับกัน I'm so pretty, in contrast she's ugly. Why, whereas, where ในขณะที่ เอ้า While กับ as เกิดขึ้นพร้อมกัน Rather instead แทนที่จะเป็นเช่นนั้น I'm hot whereas she's boring. As I'm running, she's driving. I don't buy a ring. Instead I buy shoes. น้องคะ phrasal verb look ค่ะ เอ้า อยาก look after ให้ดี look up คำเป็นล้านคำเพื่อ look up to แปลว่าอะไรเหรอคะ ชื่นชมเขา ระวังออกข้อสอบมาแล้ว รักเขาแต่อยากให้เธอ look out ระวังตัวให้ดี Look into ตรวจตรา ว่าเขาหรือเปล่า ที่เธอ look for ศัพท์เป็นล้านนะคะ น้องๆคะกำลังมันเลย ไปทวนด้วยตัวเองได้ไหมลูก ต่อไปมันก็จะเป็นคำศัพท์นะคะ เยอะมากเป็นล้านค่ะลูกนะคะ ในนี้ใน self ค่ะ จะมีให้น้องทบทวนได้ น้องๆค่ะ อะไรคะลูก เยี่ยม นะคะ หนูต้องไปลงทะเบียนก่อนค่ะ นะคะ ที่เว็บไซต์ N Concept ทราบไหมเว็บไซต์ N Concept อยู่ที่ไหนคะ nconcept อะไรลูก com หนูวันนี้นะเด็กที่ไปเรียนแบรนด์นะลูก ไปขอ username กับ password ที่เว็บไซต์ N Concept เสร็จแล้วเลื่อนหน้าลงมาเนี่ย กรอกแบบสอบถาม เพราะพี่จะดูว่าหนูเข้าไปใช้จริงหรือเปล่าทำไมต้องให้ไปลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งรู้ไหมลูก เช็คลูก ว่าน้องเนี่ยตั้งใจไปเรียนต่อที่บ้านหรือเปล่านะคะ น้องๆฮะพอยืนยันเสร็จมันจะได้เป็น username password แบบนี้ค่ะลูก แล้วหนูจะได้อะไรบ้าง ไปกรอกในหน้าที่เป็น self อย่างนี้นะ หรือถาม N Concept ก็ได้ลูกนะคะว่าทำยังไงไม่ยาก เลือกรายการ Stream at Home พี่แนนให้น้องสามารถทบทวนที่บ้านได้ เลือกรายการ iPad Plus C สี่ เอส ด้วยนะลูก โฟร์ เอส ด้วยของเรา iPad วันนี้เนี่ย ใครน้องๆที่อยู่ต่างจังหวัดกำลังรับชมผ่าน Ustream ไม่ต้องเสียใจ หนูสามารถได้ล็อกอินใน password ทุกคนลูก แต่เด็กที่ในห้องสดจะได้แผ่นจริง ๆ ด้วย ตอนสุดท้ายเดี๋ยวพี่แจกนะลูก กลอนเมื่อกี้ work ไหม work มี หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่ากลอน เพลงเมื่อกี้ work ไหม กลอนกับเพลงเป็นการจำศัพท์โดยใช้เสียงและจังหวะนะคะ มีเป็นเมดเล่เมื่อกี้มีทั้งหมด หกสิบ กว่าเพลงที่เลือกมาแล้ว มีข้อสอบให้ทำด้วยไฮโซป่ะ นะคะ แล้ววันนี้ผู้มีอุปการะคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีคือใครคะเด็กๆคะ แบรนด์นะคะ อย่าลืมเข้าไปใน Facebook ของพี่แจก Gram X ด้วยนะคะ เพียงแค่เขียนข้อความประทับใจและหรือปรึกษาเนื้อหาการเรียนของพี่นะคะลูก ให้ไปที่ facebook dot com slash ครูพี่แนนค่ะลูก สุดท้ายนี้พี่แนนขอ อวยพรค่ะลูก อ๋อมันน้องๆรีบยกมือขึ้นมาเลย พี่ก็อยากอวยพร ให้น้องเหมือนกันนะคะน้องๆคะแต่อวยพรไปก็ไม่ใช่ว่าจะติดนะคะลูก มันอยู่ที่ใครคะเดี๋ยวเอามือลงก่อนลูกพี่รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นศาลพระภูมินะคะ เวลาที่หนูยกมือขึ้นมาทันทีค่ะ พี่อยากจะบอกหนูว่า อย่าทำตัวเหมือนช้างค่ะ นะคะทำไมพี่ถึงเปรียบเทียบกับช้าง เวลาที่หนูเหนื่อย หนูเลือกที่จะอดทนอีกนิดนึง แล้วอ่านต่อ หรือหนูเลือกที่จะนอนกะว่าจะนอนแป๊บเดียว แล้วนอนยาวเลยหรือไปเล่น Facebook แทน หนูเลือกเป็นแบบแรกอดทนหรือแบบหลังคะลูก มักจะเป็นแบบหลังถูกไหมคะลูก ยังไงไม่รู้อาจจะพักนิดนึงตื่นมาเช้าแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เขาบอกว่า เราเห็นว่ามันเป็นนิสัยที่เล็กน้อย มันเลยกลายเป็นความเคยชินที่ร้ายแรง เวลาเราบอกว่าเราไม่ไหวแล้ว เราขอนอนก่อนเถอะ เราขอเลิกก่อนเถอะ เราไม่อ่านเราไม่ทำโจทย์แล้ว เอาไว้พรุ่งนี้ก็แล้วกัน นิสัยที่เล็กน้อยอันนี้มันร้ายแรงมากลูก ช้างตัวใหญ่ๆ ที่เขาล่ามโซ่ไว้กับไม้ไผ่อันเล็กๆ เคยสังเกตป่ะทำไมช้างที่มันตัวใหญ่ขนาดนั้นมันไม่วิ่งหนีเข้าป่าไป เพราะตอนเด็กมันมีความเคยชินว่า เวลามันดิ้นเนี่ยแรงมันไม่พอ โซ่มันเลยบาดตัวเองลูก จนเปราะจนจนเลือดสาด ควานช้าง ใช้ความเคยชินในช่วงไม่กี่สัปดาห์แรกของช้าง หลอกช้าง ขังช้าง จองจำช้างตลอดชีวิต มันเหมือนอุปนิสัยเลวๆของเราลูกแรงนะ ที่มันดูเหมือนเล็กน้อยเป็นความเคยชินเล็กๆเนี่ย มันกักขังเราไว้ ไม่ให้เราฉีกกรอบออกไปตลอดชั่วชีวิตค่ะ เพราะฉะนั้นกลับไปวันนี้เปลี่ยนนิสัยได้ไหมลูก โอเคค่ะ น้องๆค่ะ สุดท้ายนี้นะ กลับไปทบทวน ซี ดี เอาไม่ใช่ ซี ดี สิเนาะ self ไม่ต้องใช้ ซี ดี แล้วตอนนี้เราทันสมัยกว่านั้น สามารถรับชมผ่าน Stream at Home นะคะ แล้วก็ iPad เนาะทำโจทย์ได้เยอะนะคะลูกนะคะ แล้วก็กล้าที่จะฝัน กล้าที่จะรับผิดชอบต่อความฝันอย่างถึงที่สุด จุดความฝัน บนความเป็นจริงให้ได้ ขอให้ทุกคนเอ็นติดนะคะ คิดอะไรสมปรารถนาทุกอย่าง แล้วอย่าลืมแวะเวียนมาเยี่ยมพวกพี่ แล้วนึกถึงแบรนด์บ้างนะคะลูกนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนโชคดี เอ็นติดทุกคน สวัสดีค่ะ ขอไมค์ของมะตูมด้วยค่ะ ไมค์ไมค์
เดี๋ยวเราถ่ายรูปด้วยกันก่อนดีกว่าให้ครูพี่แนนยืนตรงกลางที่เดิมเลยนะจ๊ะอ่ะน้องๆสำหรับน้องๆที่ยังไม่ได้ iPad นะจ๊ะเดี๋ยวออกมารับตรงด้านหน้าด้วยได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวพี่แจกนะเดี๋ยวพี่แจกให้นะอ่ะน้องๆจ๋าเตรียมชีตขึ้นมาเตรียมชีตของแบรนด์ขึ้นมาพอพี่นับหนึ่งสองสามแล้วชูมันขึ้นมาแล้วบอกว่าของฟรีอ่ะนะจ๊ะอ่าวันนี้เราติวฟรีเลยนะจ๊ะพร้อมแล้วอ้าวพร้อมหนึ่งสองสามของค้างไว้ก่อนเลยหนึ่งสองสามของอ่ะค้างเอาอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งหนึ่งสองสามของค้างไว้นะล็อกยิ้มไว้ด้วยเออ
พี่มะตูมคะและ iPad นะแจกตรงไหนคะ
ไอไอแผ่นพี่จะแจกอยู่ตรงตรงหน้านี้นะจ๊ะตรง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 อ่ะดูมือพี่นะตรงนี้นะอ่านะจ๊ะนะให้น้องๆออกมารับได้เลยนะแต่ถ้ายังไม่ได้ถ้ายังไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกพี่ก็จะเอาไปแจกให้กับน้องๆถึงที่เลยนะจ๊ะก็ iPad นี้รวบรวมกลอนคำศัพท์ที่ออกสอบบ่อยที่สุดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสามกลอนวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะผมพบกับครูพี่แนนข้างเวทีได้เลยขอบคุณมากครับ